ค่ะกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะได้ขอให้อาสาสมัครคุมประพฤติตลอดจนเครือข่ายในภาคประชาชนในภาคประชาชนนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแลค่ะและช่วยเหลือผู้ที่ได้รับการพักการลงโทษเฝ้าระวังการกระทำผิดซ้ำค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดการสัมมนาการเฝ้าระวังการกระทำผิดซ้ำเพื่อความปลอดภัยในชุมชนเพื่อเปิดรับฟังความคิดเห็นของผู้แทนหน่วยงานราชการในการกำหนดรูปแบบมาตรการและวิธีการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการกระทำผิดซ้ำในชุมชนพร้อมบรรยายพิเศษในหัวข้อบทบาทของกระทรวงยุติธรรมกับมาตรการสำคัญในการเฝ้าระวังการกระทำผิดซ้ำเพื่อความปลอดภัยในชุมชนเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมด้วยระบบการประชุมทางไกลมาที่จังหวัดสุโขทัยซึ่งมีผู้แทนหน่วยงานอาสาสมัครและภาคประชาชนร่วมสัมมนาอยู่ในพื้นที่เข้าร่วมสัมมนาค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้กล่าวนะครับว่าอยากให้อาสาสมัครคุมประพฤติตลอดจนภาคีเครือข่ายภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสอดส่องดูแลสงเคราะห์และช่วยเหลือผู้ที่ได้รับการพักการลงโทษรวมทั้งกลไกในการติดตามของคณะกรรมการพัฒนาการบริหารงานยุติธรรมระดับจังหวัดเพื่อสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยเกิดการรับรู้สร้างความเข้าใจและมีส่วนร่วมในฐานะเครือข่ายเพื่อให้การนำนโยบายดังกล่าวไปปรับใช้ให้เกิดความเหมาะสมมีความปลอดภัยและเป็นการส่งเสริมให้ผู้กระทำผิดกลับตนเป็นพลเมืองดีสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขครับ
ค่ะ